สวัสดีครับอัลวาบิงลาบาทีนี้ญาเวเปมะติขันสาก็တော့คันนาโกเนี่ยปัดตะเตสกะลออุทฤโกญาเวเปมาဖြစ်ပါတယ်စစ်သေးဖြစ်ရဲ့လက်ကြိုက်ကြားရအောင်เนาะโอเคဒီမှာဆိုရယ်ခန္ဓာโกခန္ဓာโกဆိုရယ်ထိုင်လို့ร่างกายร่างกายร่างกายสุรากาခန္ဓာโกဖြစ်ပါတယ်မျက်หน้าဆိုရယ်ปลายหน้าปลายหน้า ายหน้าุรากักษาเหนาเฉยไปเลยเหนเลวเฉยตาตาตาเนลวเฉไปเนักข่าวเฉยจมูกจมูกจมูกนักข่าวเฉยไปเลย นาคาป่โเยรูจมุกรูจมุกรูจมุกสุรากานคาปอเชป่าเรอข้าเยโคโสเยนูงษะษนังศีงษะหนังสุรากะเยโคเช่เรอาโสเยรีษิษฐูงศีษะโเยอูงเยโคเชเร นภูโซเยหน้าผากหน้าผากหน้าผกากสารักานภูเชป่าแรสเปโซเยผมผมผมสราักาะสเปเชปาแร่ในยวัวโซเยหูหูห,หูสราักาะ นายเวยเฉยเปลาไดเส้นผมเส้นผมเส้นสระกาช่าผมสระกาสเปสเปช่าโซเย่เส้นผมเส้นผมเฉยเป่าเนื้อโคโซเย่คิ้วคิ้วคิ้วเนื้อโคเฉยป่าได้ เนี่ตยตาวโเยคนตาคนตาคนสุรากะอมวยบอเนาะคนตาสเยเยนี่ตาอกู่อรันเชี่ป่ารประสะสเรภาษาสเยปากปากปากภาษาเชีป,ะะปาเรปาโยเยแก้ม แกมแกมปาบ,บปาโโเสีปาไดเมย์โอโซเยคางคางคางเมโยโอเสีเปลไดเนี่ยคามโยเยหนังตาหนังตาหนังตาเสียเปลได ตวัวโซเยฟานฟานฟานตัวโพโซเยเงือกเงือกเงือกชาโซเย่เลนเลนเลนเจ็บป่าเร ဟုတ်ကဲ့ပါဒီနေ့တိက္ခာစာကားတော့ဒီလောက်နဲ့ပဲအဆုံးသတ်မှာဖြစ်ပါတယ်ကုလိုမြတ်ဝေပေးတဲ့ကိုအကျိုးရှိမဲ့လို့ပြောလေးပါတယ်တကယ်လို့အကျိုးရှိမဲ့ဆိုရင်အကုန်မေးရအောင်မှအကျိုးရှိပါတယ်လို့ရှင်းလာပေးပါအကယ်၍ဒီထိုင်းဘာသာစကားကိုအခြေခံကနေယေတာဖတာစကားပြောတတ်ချင်တယ်ဆိုရင်ဒီ Language Master မှာဆက်သွက်ပြီးတော့မေးမြန်းလို့ရပါတယ်အားလုံးကျေးဇူးတင်ပါတယ်နောက်ထပ်တိက္ခာစာမှာပြန်လည်ဆုံကြမယ်สวัสดีครับ